รอบมาไวจากที่เคยอืดๆจากที่เคยแบบต้องรอสักก่อน แต่ว่านี้พอเหยียบคันเร่งปุ๊บเรารู้สึกว่ารอบมันมา แต่ว่านี้ไม่ต้องครับ แตะคันเร่งแล้วรถวิ่งเลย
สวัสดีครับผมวันนี้ครับผมมารีวิวตัวนี้ครับเป็นตัว Air Forcing นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวในตัวของ นิสสันอเมร่า นะครับ ลูกค้าเนี่ยมีปัญหาครับรถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงครับซึ่งปัญหาแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับรถทุกคันอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตั้งไปแล้วครับช่วยแก้ปัญหารถอืดรอรอบคันเร่งหน่วงครับที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นค่าตรงรุ่นใช้งานได้ไม่มีปัญหาไฟโชว์แน่นอนสินค้ารับประกัน1ปีนะครับผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งตัวนี้ให้กับลูกค้าครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาลูกค้าออกไปลองเทสดูครับว่าติดตั้งไปแล้วครับใช้งานแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไงครับไปครับไปเจอกันในรถครับผม
รอบมาไวจากที่เคยอืดๆจากที่เคยแบบต้องรอสักก่อน แต่ว่านี้พอเหยียบคันเร่งปุ๊บเรารู้สึกว่ารอบมันมา
ก็รู้สึกว่าแตกต่างจากก่อนใส่ใช่ไหมครับ
แตกต่างครับ แตกต่างมาก ก่อนที่จะมาใส่เนี่ยมันก่อนที่เราจะออกตัวเนี่ยกับว่าเราต้องรอรอบสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเร่งเบิ้ลออกมามันถึงจะพุ่งให้ แต่ว่านี้ไม่ต้องครับ แตะคันเร่งแล้วรถวิ่งเลย
โดยรวมถือว่าถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับก็สำหรับใครที่สนใจตัว Air Forcing นะครับต้องการที่จะติดตั้งนะครับวันนี้ผมมารีวิวในตัวของ นิสสันอเมร่า นะครับคนไหนที่สั่งออนไลน์ไปก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับหรือถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาติดตั้งที่ร้านได้นะครับบริการติดตั้งฟรีนะฮะเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับหรือสั่งซื้อไปติดตั้งเองที่บ้านก็ติดตั้งได้ไม่ยากครับและสินค้าทุกชิ้นของเราครับมีการรับประกัน1ปีคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวรุ่นไหนยังไงรอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ นิสสันอเมร่า ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ